ออบสุรศักดิ์บอกว่าอุ้งอิงโถออบสุรศักดิ์พรรคเพื่อไทยเนี่ยมันไม่ได้เป็นรัฐบาลมารวมแล้วสิบปีมันเพิ่งจะได้เป็นจริงๆมันไม่ได้เป็นด้วยเพราะว่าก้าวไกลมันชนะแต่ว่าก้าวไกลมันไม่เชื่อแม่ไงมันโง่ไงมันไม่เชื่อแม่ก็เลยเพื่อไทยเลยชนะไปเลยได้จัดตั้งรัฐบาลเลยเก้าวไก่ก็โง่ไงทีนี้ออบสุรศักดิ์คิดดูต้องสิบปี มันเพิ่งจะเขาเรียกอะไรอ่ะคว้าพุงปามากินนะ <c oughs> ได้เป็นมันต้องรีบกอบโกยดูไอส้สุริยะเจิงรุ่งเรืองกิจเข้ามาปุ๊บแม่งซื้อเครื่องบินเลยสามแสนแปดหมื่นล้านรู้หรือเปล่าว่าการบินไทยช่วงโควิดมันเจ๊งล้มละลายต้องขายอาคารหลายๆอาคารเพื่อที่จะเอาเงินเนี่ยมาจ่าย พนักงานต้องโลกพนักงานเออในยุคที่มีโควิดที่ประยุทธ์เป็นนายกถึงตอนนั้นเกาจะขายการบินไทยทิ้งเลยแต่ประยุทธ์ไม่ยอมขายไงแล้วพอมาปีนี้อพอโควิดมันหมดอ่ะมันฟื้นตัวขึ้นมาปีนี้การบินไทยกำไรสองหมืกว่าล้านไอ้สุริยะเข้ามาเนี่ยเพิ่งเพิ่งเป็นรัฐบาลได้6เดือนเนี่ยไอ้สุรยิยะไอ้ทักษิณตั้งให้มันเป็นรัฐามนตรีคมนาคม มันซื้อเครื่องบินเลยเห็นไหมสามแสนแปดหมื่นล้านมันได้คอมมิชชั่นไปละห้าสิบเปอร์เซ็นต์หนึ่งแสนเก้าหมื่นล้านมันได้โอากาสมันต้องกรอบโกนเพราะมันไม่รู้จะมีปฏิวัติเดือนเมษาหรือเปล่าเพราะว่าไอ้หมอดูที่มันเป็นหมอดูคอมชอว์วันนั้นไอ้กองทัพไทยเขาจัดงานแล้วมันก็มาร่วมงานกองทัพไทยก็ชช่อมนันแล้วมันก็มาบอกเลยว่า ปลายเดือนเมษาเปลี่ยนผู้นำคือเปลี่ยนนายกอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่เศรษฐาเป็นนายกเขาบอกถ้าไม่ถ้าองอิงไม่ได้เป็นก็จะมีพระวิตรพีรพันธ์แล้วก็อนุทินแต่ถ้าเกิดว่ามีการยุบพ,พักเพราะมีคนไปร้องให้ยุบพ,พักเก้าไกลกะภูมิใจไทยถ้านุทินโดนย,ยุบใช่ไหมก็เป็นไม่ได้ไงเก้าไกลโดนย,ยุบก็เป็นไม่ได้ ก็ต้องมีเลือกตั้งใหม่ก็ต้องยุบสภาเลือกตั้งใหม่เยเพราะสสมันไม่ครบเนยเพราะสสมันต้องห้าร้อยแล้วก็เอ่อเหลือสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าหรืออะไรอย่างเงี้ยยังว่าได้แต่ถ้าน้อยกว่านี้มันไม่ได้เนี่ยก็ต้องยุบสภาเลือกตั้งใหม่เนียก็เปลี่ยนผู้นําใหม่แล้วก็พอเรียนพฤสภาปุ๊บอ่ะอีพวกสวที่ที่ว่ามีสิทธิ์เลือกนายกอะ่ะมันก็หมดปาระพอดีเลยแล้วมันกลับมาเป็นอีกไม่ได้ แต่คราวนี้เลือกอะ่ะมันก็ต้องเป็นคนเลือกคือทักษิณเป็นคนเลือกอีพวกที่อยากจะได้ตําแหน่งสว,วมันก็ต้องเข้าไปกราบการทักษิณกันไงที่บ้านจันสองล่าเข้าใจปะอุงอิงถึงได้ขอร้องบอกว่าไม่ต้องมานั่งเฝ้าเพราะว่าถ้ามันนั่งเฝ้าอย่างเงี้ยใครมาก็เห็นหมดแล้วก็ไอพวกที่หิวแสงไงมันก็อยากจะเป็นข่าวมันก็ต้องไปไปขอ เจอทักสิงเจอได้ไม่เจอก็ไม่เป็นไรกูได้เป็นข่าวไปทั้งประเทศละพวกหิวแสงไงบางคนจะไปให้กําลังใจอย่างเงี้ยก็จะได้เป็นข่าวเพราะนะักข่าวนั่งเฝ้าอยู่หน้าบ้านางนั้นน่ะเป็นร้อยร้อยคนร้อนจไตาหาอากาศอย่างเงี้ยก็ต้องมีร่มไปกลางอย่างเงี้ยเป็นที่ตกได้แล้วก็ถนนในซอยก็แคบแล้วมันไปกระทบประชาวบ้านในซอยนั้นเพราะว่า เขาจะเดินทางเข้าออกอะไรอ่ะมันลําบากมากไงน,นักข่าวไปเฝ้าทั้งวันทั้งคืนน่ะและอากาศร้อนอย่างนี้ก็สงส,งส,งสารน้องน้องนักข่าวนะนั่งอยู่ข้างถนนนะเปิดคุณสมบัติผู้ได้รับสอบประอรอทับซ้อนอุทยานเขาใหญ่พบหนึ่งรายครอบครองถึงแปดสิบราไร่ละสามสิบล้านนะคุณผู้ชมคูณได้แปดสิบคูณสามสิบเท่าไหร่ หนึ่งไร่สามสิบสิบไล่สามร้อยล้านแปดสิบไล่สองพันสี่ร้อยล้านคนหนึ่งได้รับถึงสองพันสี่ร้อยล้านเนี่ยคุณผู้ชมคิดดูที่ใช้วัดออกมาขัดขวางอ่ะแล้วก็ธรรมนัตเข้าไปทะเลาะรักษาประกอบทะเลาะแล้วก็ปลดสอบประกอบออกไปหกคนเนี่ยเด้งเลยอ่ะดูสิมันเอาสมบัติของชาติของพวกเรานักการเมืองเป็นเฮียไง แก้กฎหมายให้เอาสอปรกปเป็นโฉนดที่ดินได้แล้วก็แจกจ่ายให้คนหนึ่งได้แ้้แปดสิบไร่อ่ะสองพันสี่ร้อยล้านเนี่ยคุณผู้ชมได้รับแจกนะมันก็เอาญาติโกโหติกามันนอมิมีมันมารับไงคนมันถึงอยากแย่งกันเป็นนักการเมืองไงเป็นรัฐมนตรีไงถ้ามึงได้เป็นรัฐมนตรี สมัยหนึ่งมันก็รวยเลยเหมือนตอนเนี้สุริยะจึงรุ่งรวงกิจซื้อเครื่องบินน่ะสามแสนหมืล้านได้คอมมิชชั่นจากคนที่ขายให้ห้าสิอร์เซนกระปาเข้าไปละหนึ่งแสนเก้าหมืนล้านเข้ามาเป็นรัฐมนตรี6เดือนได้กำไรไปละหนึ่งแสนเ้าหมืนล้านคนมันถึงอยากแย่งเป็นรัฐมนตรีพอกูเป็นแล้วกูต้องกอบโกยให้มากที่สุด เพราะว่าไ,ไม่รู้ว่าทหารจะปฏิวัติวัววนไหนชิมมีบ่บบกสาบถามแม่หน่อยอันนี้ไม่รู้หมอดูมันทำนายหมอดูไงอีหมอดูคอมชออน,นั่นแหละวันนั้นทหารมันวันทหารไทยแล้วก็เขาเชิญมันมาร่วมงานและนักข่าวก็สัมภาษณ์มันมันก็ดูไงบอกว่าปลายเดือนเมษายนเนี่ยจะมีการเปลี่ยนผู้นำประเทศ ถ้าไม่มีการเปลี่ยนผู้นําประเทศก็ยุบสภามันพูดอย่างนี้แต่แตอนนี้มีคนไปร้องเรื่องให้ยุบยุบพักภูมิใจไทยกับก้าวไกลไงถ้าสารรัฐมนูญตัดสินช่วงปลายเดือนเมษาใช่ไหมมันก็ต้องยุบสภาให้มีเลือกตั้งใหม่ไงม,มันก็ต้องเปลี่ยนผู้นําประเทศใช่ไหมฮะต้องเลือกนายกใหม่แล้วก็ประเดอมพิสภาปุ๊บเนี่ยอีพวกสวที่มันเป็นคนเลือกนายกมันมันหมดสิทธิ์แล้วไงหมดสิทธิ์เลือกแล้วไงมันหมดวาระแล้วไง แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะดูแม่นหรือเปล่านะเราไม่รู้ว่ามันจะดูแม่นหรือเปล่าเพราะว่าไอ้หนคอมอชอเนี่ยมันดูแม่นตอนนี้แม่ดีใจที่ว่าคนไทยส่วนหนึ่งนะไม่ใช่ทางประเทศนะที่แบบตื่นตัวในเรื่องเกาะกูดหวงแหนรักแผ่นดินขึ้นมาสนใจประเทศไทยขึ้นมาอันนี้เป็นสิ่งที่ดีที่เราสามารถปลุกกระแสคนไทยให้หันมารักชาติ ให้ภูมิใจในความเป็นชาติไทยห่วงแหงอันนี้มันเป็นสิ่งที่ดีถ้าคนไทยทั้งประเทศลุกขึ้นมาแล้วห่วงแหนคอยตรวจสอบนักการเมืองที่มันมีอำนาจในขณะนี้นะคะมันจะทำให้นักการเมืองไม่กล้าโกงบ้านโกงเมืองไม่กล้ายกแผ่นดินของเราเนี่ยไปให้เมน สมัยทักษิณเป็นนายกเป็นรัฐบาลปี2544เราก็ต้องเสียเขาพระวิหารให้เขเมรไปแล้วก็เป็นพราทักษิณไปทำ MOU เมื่อปี2544ตอนที่ทักษิณเป็นนายกเซ็น MOU ร่วมกับเขเมรไงในการที่จะพัฒนาเกาะกูดในการขุดเจาะน้ำมันขุดกาด ซึ่งจริงๆเนี่ยตรงเกาะกูดมันเป็นแผ่นดินของพวกเรามันไม่จําเป็นต้องไปร่วมกับเขมรแต่ทักษิณไปเซ็นเนี่ยเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยที่เกาะกูดอะ่ะมันก็มีทหารของไทยเนี่ยที่เป็นทหารคอยปกป้องอยู่ไม่ให้ทักษิณเมรอะ่ะมันเข้ามาแต่ว่าไอ้ฮุนมานเน็ตเนี่ยที่เป็นนายกรัฐมนตรีของเขมรเนี่ยมันมาพบเศรษฐาทวีสินนายกของไทยเมื่อวันที่สิบกุมภาธ์ แล้วก็มาคุยไอเรื่องเกาะกูดแล้วมันก็มาดูเกาะกูดด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราซึ่งเป็นเจ้าประชาชนเจ้าของประเทศเราก็ต้องระวังไม่ให้รัฐบาลเศรษฐาทวีสินเนี่ยพักเพื่อไทยเนี่ยยกเกาะกูดให้กับเขมรและยิ่งไอฮุนเซนเนี่ยมันมาเยี่ยมทักสิณแล้วเสร็จแล้วมันเชิญด้วยเชิญองค์อิง,อง ไสิบสี่สิบห้ามีนาไปเขมรเราก็ยิ่งต้องตรวจสอบใหญ่เลยว่าคทาเนี้ยเราจะเสียเกาะกูให้กับเขมรไปเหมือนกับที่เราเสียเขาพระวิหารให้เขมรไปหรือไม่เอแกอี K e, บอกว่าประยุทธ์กับมีโอกาสกลับมาเป็นทวางพีรพันธ์ไว้เป็นนายกสามคนก็คือมีอนุทินพีรพันธ์แล้วก็ประวิทธ์พระประยุทธ์ไปเป็นองคมนตรีไงแต่ในอดีตเขาก็เคยเอาองคมนตรีมาเป็นนายก สุรยุทธจุลานนท์ไงแต่ตอนนี้สุสรยุทธจุลานนท์เป็นประธานองค์มนตรีไงเพราะฉะนั้นถามว่าประยุทธ์มีโอกาสกลับมาไหมมีมีชิมมี่บอกว่าประเทศไทยก็ใช่ไงสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ่ะสามแสนแปดหมืนล้าน เข้ามาเป็นรัฐมนตรีหกเดือนสั่งเลยได้คอมมิชชั่นไปเลยหนึ่งแสนเก้าหมื่นล้านรวยไปเลย <c oughs> กระทักษินมันให้สุริยะเป็นรัฐมนตรีทุกครั้งที่มันเป็นรัฐบาลกระสมศักดิ์เทพสุขินเป็นรัฐมนตรีทุกครั้งลูกน้องทักษินไง